คลิปนี้นะครับเป็นคลิปอาการมันเป็นยังไงนะครับ เราจะไปสัมภาษณ์ทุกคนในกองวันนี้นะครับ ถามคนแรกกันเลยครับว่าอาการของเขาเป็นยังไงนะครับ วันนี้ อาการมันเป็นยังไงครับ
อาการมันเป็นจังไดเรื้อรังหัวใจอยู่เออข้างซ้าย
ยังไงต่อ
หันใจบ่ออกจะเป็นแนวใดสิมงสิตายหรือยังโคม่าปานนี้สิฮอดอยู่ติหัวใจกะพังจือกินจังสิจะเป็นย้อนหยังคันบ่ฟ้ากะเว้าให้ฟังจักหน่อยเด้อ
tie-in อีกแล้วครับ อาการมันเป็นยังไงครับวันนี้
อาการมันเป็นจังใดเรื้อรังหัวใจอยู่เอิกข้างซ้าย
โดนอีกแล้ว ผมมาถามคนนี้ดีกว่า หวังว่าจะไม่ tie-in เพลงนะครับ
ใครแม่เหรอ
แม่ครับ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยเดี๋ยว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  วันนี้อาการมันเป็นยังไงครับ
เรื้อรังหัวใจอยู่เอิกข้างซ้ายแม่นี่
เฮ้ยแม่
นี่
ไปต่อครับ tie-in อีกแล้ววันนี้เป็นยังไงครับ
อาการมันเป็นจังใดเรื้อรังหัวใจอยู่เอิกข้างซ้าย
โอ้โดน tie-in อีกแล้ว นี่ทีมงานอีกคนของนางเอกนะครับ ลองมาถามเขาว่าอาการวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
อาการมันเป็นจังไดเรื้อรังหัวใจอยู่อกข้างซ้าย
โอ้ยโดน tie-in อีกแล้ว ไปต่อผู้กำกับเรานะครับ
ดำไหมล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาการมันเป็นยังไงครับวันนี้
อาการมันเป็นยังไง อาการมันเป็นจังได
เรื้อรัง
เหลือลังหัวใจที่อกข้างซ้าย
เออ tie-in อีกแล้วนะครับ ตากล้อง
แต่เขาไม่รู้
อาการมันเป็นยังไงครับวันนี้
อาการมันเป็นจังไดเรื้อรังอยู่เอิกข้างซ้าย
พระเอกพระเอกพระเอก
เยอะแล้วเยอะแล้ว
อาการวันนี้มันเป็นยังไงครับ
ได้ต่อยเสีย
เอ้ยเอ้ย
เป็นยังไง เรือรังหัวใจอยู่เอิกข้างซ้าย
เออ tie-in อีกแล้ว ไปครับไปหานางเอกกัน อาการวันนี้มันเป็นยังไงครับ
อาการมันเป็นจังไดเรือร่างหัวใจ อยู่เออข้างซ้าย
ขอขออีกรอบขออีกรอบ เออ
อาการมันเป็นจังไดเรือรังหัวใจอยู่เอิกข้างซ้าย
แล้วพ่อใหญ่อ่ำครับ อาการวันนี้มันเป็นยังไงครับ
อาการมันเป็นจังได เนื้ออกข้างซ้าย
ยอมผมยอมแล้วทุกคน tie-in กันหมดเลยนะครับ ปิดกล้อง ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวติดตามคลิปหน้านะครับ ว่าเราจะไป tie-in เพลงไหนของเรากันอีกนะครับ อาการมันเป็นยังไง เรือรั้งหัวใจอยู่ที่อกข้างซ้ายครับผมบ๊ายบายครับ
อาการมันเป็นจังใดเรื้อรังหัวใจอยู่เอิกข้างซ้ายหันใจบ่ออกจักเป็นแนวใด